นะคะ
ไฮโลเป็นไหม
หนึ่งสองสามถ่าย
นับ
หนึ่งสองสาม
ครับโอเคครับเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ พวกเรา เอ่อ เป็นลูกที่น่ารักเนาะ รักมากรักน้อยก็แล้วแต่ ก็รักทุกคนเท่ากันนะอยากให้พวกเรา เอ่อไม่ดื้อไม่ซน สำคัญคือ เรียนหนังสือให้ประสบความสำเร็จนะครับเก่งมากเก่งน้อยก็สำคัญอยู่ที่ความตั้งใจ เนาะ คิดสิ่งใดก็ทำสิ่งนั้นก็ได้ผลสำเร็จนะครับก็ขอให้พวกเราโชคดีมีชัยสุขภาพดีกันอะไรทุกคนครับครับ อา อาจารย์แม่ครับนี่ครับ
อ่าโอเคขออาจารย์แม่ก็ขอให้ ทุกคนเนาะเป็นเด็กดีนะคะแล้วก็รู้จักความรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองแค่นั้นแหละนะคะเรื่องผลการเรียนน่ะ ไม่ต้องเก่งที่สุดก็ได้แต่ขอให้พยายามให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็เตรียมตัวสำหรับงานใหญ่ที่จะต่อต่อไป เนาะอาจารย์แม่ชื่นชมนะคะสำหรับที่ผ่านมาว่าเราช่วยกันดีแล้วก็ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันในห้องนะคะขอให้ช่วยกันแบบนี้ตลอดไป มีอะไรที่ คุยกันได้ก็ให้คุยนะคะอย่า ถือแต่ตัวเอง ให้คิดส่วนรวมเป็นหลักเนาะโอเคขอให้มีความสุข happy แล้วก็สอบติดมหาลัยขอบคุณค่ะ
ต่อไปครับ อ่า นอกจากเพื่อนเราชื่ออะไรลูก ชื่อไผ่พงศธรไผ่ เอ่อไปตลาดไปเดอะมอลล์ซื้อของอร่อยมาฝาก ระดับระดับห้าดาว พวกเรามีมายี่สิบสี่คนจากเท่าไหร่นะสามสิบแปด
สามสิบสี่
สามสิบสี่ได้มาเท่าไหร่ แปดคน
ค่ะ
มาแปดคนเนาะเอิญก็เอิญมีสิบสองชิ้นพอดีก็จับคู่สองต่อหนึ่งเอาไปชิ้นหนึ่งสองคนเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์แม่เดินไปแล้วก็ถ่าย นะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเวลายื่นไปก็ จับคู่ก็ว่าอันนั้นนะอาจารย์แม่แบ่งให้ ทางคุณเจ๊ถามนายคู่กับใครก็จับไปคู่หนึ่งอ่ะโอเคครับ จับ เอาย้อนแสงย้อนแสง เอานายอ่ะคู่ใคร อ่ะ จับ
เออ คู่กันเนาะคู่กัน
ขาวแล้วค่ะ
คนละครึ่ง ไม่ไม่เดี๋ยวเรากินอาทิตย์เราไป
มีนายสองคนนะครับนายสองคนบอกคู่ด้วยใครคู่ใคร
เอามาเลย ใหญ่ใหญ่
เขาว่ากินยังไง
เอามาเลย
ไหนไอ้ซี กินนี่เลย
บ้ากูขอเม็ดสีม่วง
ของดีอ้าวไป
มีงานสองคนเลือกเอาบอกด้วยคู่ใคร
ของใครเอ่ย มีคู่แล้วเนาะ
คู่ใคร
น้องอิมค่ะ น้องอิมคืออะไรอ่ะ
คนสุดท้ายเอากล่องไปทิ้งข้างล่างด้วย ให้ยกกล่องเลย อ่าอ่าโอเคครับไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนั่งที่เราถ่าย เอ่อ เนื่องจากเอ่อนายหนูปาเที่ยวเรื่อง เรื่อง
แน่พูดกับตา
เรื่องกินเหล้าเมายา เรื่องกินเหล้าเมายา คิดว่าพวกเราอ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวก็ไปกินแล้วก็กินแล้วไปกิน
ตาไม่ได้กินเลย
อ่า อ่าแบ่งกันเดี๋ยวให้ตาโอเค เอาให้ผู้ชายไปกินเถอะ เอ่อฝาก
เยอะกว่า
คิดว่าปีใหม่นะ
กูไม่
พวกเราคงอาจจะมีกินแอลกอฮอล์เรื่องถามว่าธรรมดาไหมครูก็ไม่รู้นะ
วุ่นนะวะ
หรือเปล่า แต่ว่า
ไข่วุ่นนะ
ผู้หญิงก็จะให้
เอาไปแยกง่ายๆ
เสียคนเสียคน
หวาน
ผู้ชาย ห้องเราไม่ไม่ค่อยกินเหล้าเมายาดี นะครับ ไหมไหมนะครับก็ระมัดระวังตัวเอง เสียงมีอย่างหนึ่งที่เป็นกฎหมายคือก็ห้ามเล่นประทัดรู้ไหม ดูเนาะ ห้ามเล่นเขาจับนะครับ แล้วไอ้แล้วไอ้โคมไฟที่บางคนชอบเล่นอันนี้ก็อยากให้รู้เรื่องราวไอ้โคมไฟแล้วลอยขึ้นไปบนฟ้าน่ะอันนี้ก็ผิดกฎหมายแต่เล่นได้ต้องขออนุญาตเทศบาลอบต อำเภอก่อนนะครับ โดยหลักการแล้วการจัดงานปีใหม่เป็นกฎหมายนะเราจะต้องขออนุญาตอำเภอขออนุญาตอบต ขออนุญาตเองก็แล้วกันสาธารณสุขอสม ควรจะไปทำเรื่องนะถ้าอยากจะจัด สมมติมีโต๊ะจงโต๊ะจีนหรือมีอะไรเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ย กันไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาภายหลังนะครับอย่างมีลูกศิษย์เก่าเขาก็ขออนุญาตจัดโต๊ะงานเลี้ยง ลูกน้องประมาณสิบโต๊ะ เขาขออนุญาตเขาก็ไปขอที่อำเภออันนี้แจ้งเป็นเป็นข้อมูลเราอาจจะ บอกผู้ปกครองหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไปจัดงานว่าขออนุญาตอำเภอหรือยังขออนุญาตอบตอะไรหรือยังหรืออสมถูกได้เป็นความรู้นะครับ วันนี้เลนสุดท้ายเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์ ถ้าเป็นไม่ได้ให้นอนอยู่บ้านคุณไม่ได้ไปไหนคุณคงนอนอยู่บ้านนะ ห้าหกวันนะครับทีนี้ก็ จะ
เขารอยี่สิบนาที
ไปไหนมาไหนก็โมไซค์ก็ขับด้วยความสุภาพเพราะอะไรรู้ไหมลูก คนที่มาขับแรงๆกินเหล้าเมายาเขาเมาอ่ะ
เมื่อเช้าอ่ะรถคนหลายอ่ะ
บางทีเขาได้ยินเสียงแว่วๆเขาก็เหมือนกับรบกวนเขาอ่ะคือคนเมาสุราเนี่ยหูจะแว่ว พูดตรงๆหูหาเรื่องอ่ะ คือได้ยินเสียงอะไรแป๊ดอ่ะสมมติคน เปิดเออะไรโมไซค์ที่ดึงท่อออกอ่ะดังแป๊ดสมมติเรานั่งกินเหล้าหรือคนเราเขาก็จะเอ้ยคนนี้มันหาเรื่องหรือเปล่าแล้วมันแป๊ดแป๊ดมาบีบอะไรใส่ความจริงเขาก็ขี่ปกติแหละ ยิ่งยิ่งไปในกรงในกรอบเนี่ยเสียงมันจะก้องกลางวันกลางค่ำกลางคืนก็ระมัดระวังอันนี้ฝากไว้นะครับเพราะนั้นก็ พูดหวานขันเพราะอย่าไป รุนแรงเพราะว่า น้ำ เหล้าไม่ถึงไม่ใช่เรานะไม่ถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลี่ยงๆได้ก็เลี่ยงก็เฮฮาไปนั่งกินขนมนมเนยแล้วก็กลับบ้านซะลองฟังเพลงหน่อย
หัวขาดหัวขาด
เนี่ยฝากเรื่องมอเตอร์ไซค์ขับก็อย่าอย่าเกินร้อยยี่สิบนะขับสักสามสิบสี่สิบเป็นกูขับแต๊ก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 เนี่ยนะ ปลอดภัยครับ
หกสิบก็พอคือ
เออ
สามสิบสี่สิบพอไกล
โอเคครับเอิญแล้ววันไอ้เส้นใหญ่เนาะใครอยู่ต้องข้ามถนนบ้างลูกใครข้ามถนนยกมือฝั่งไปฝั่งนู้นตะโนด ไม่ใช่ฝั่งถนนใหญ่ไปฝั่งนู้นมีใครบ้าง
โน้ไปแต่ทาง
ไอ้ทางฝั่งนู้นอ่ะทั้งตะโนทั้งตะละบ้านอยู่ไหน
บันบิงค่ะ
เออจะไปยังไงลุงข้าม
อะไรนะคะ
รอรถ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 มันจะมีช่วงไฟแดง
มีรถมีรถเลย มีรถข้ามไปไหม
ใช่ค่ะมันจะมีช่วงข้าม
มันจะมีช่วงไฟแดงอยู่จุดนั่นจ้ะพ่อ
มี
แต่มันลองรอนานเป็นชั่วโมง
คนเดียวเนาะนั้นก็อยู่ฝั่งอันนี้เนาะใช่ไหม
โน้อยู่ทาง
มีรันไปฝั่งเอเอรูปรอฝั่งไหน
แต่มันก็ไกลถนนใหญ่ไป
มาอยู่ฝั่งนี้นะ
บาทติดไฟแดงครับ
โอเคครับอ่ะเพราะนั้นก็ระมัดระวังตัวเองห่วงห่วงเฉยๆเอ่อ โดยปกติปีใหม่ก็จะมีทุกปีอ่ะ รู้ไหมกูพูดถึงอะไร
งง
มีทุกรายโดยเฉพาะโรงเรียนที่อยู่ใกล้ถนนน่ะ มันพอทุกวัน
มี
มันจะกระเทือนได้พูดนะ
ช่วงปีใหม่กับช่วงกีฬาสีเริ่มเลย
ทุกเสาร์ที่บางทีคุณเนี่ยคุณนั่งอยู่แถวไบพาสอ่ะบางทีอยู่แถวโรงพยาบาลไบพาสได้ยินเสียงบอทุกเช้าวันเสาร์เนี่ยกูก็สะดุ้งโอ้คิดในใจเล่นๆนะ ใส่ไม่นออะไรคงเข้าใจเข้าใจเจตนาพูดไหมใช่ไม่นออะไรอ่ะเพราะว่า ผมเข้าใจคำพูดเนาะเพราะนั้นกูก็กังวลเพราะนั้นไม่อยากให้เกิดกับพวกเรานะครับฝากให้ปลอดภัยนะครับ เอ่อเพิ่นวันนี้เขาปล่อยกลับบ้านกันแล้วเพราะว่าผมไม่ทันรถโดยจิปาถะเพราะนั้นก็โรงเรียนทยอยปล่อยออกหมดแล้วครับเหลือแต่ห้องเราห้องเดียว
มึงไปร้านมึงก่อน
ครับ ครับ อ่าวันนั้นก็ดีแล้วพวกเราทำความสะอาดแล้วก็ กลับบ้านเก็บขยะอยู่ใต้โต๊ะอย่าเอาไปทิ้งข้างนอกห้องนะไม่สะอาดเดี๋ยวจะเหม็นพวกขนมนมเนยหรือบางที ทิชชู่เราทับอาหารมากินปลามาเช้าวางในโต๊ะมันก็จะเหม็นลากันขึ้นเจอเช้าวันจันทร์ไอ้วันที่ห้ามาก็จะ ไม่อยากนั่งอะไรเงี้ยนะครับวันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับ ครับแต่แม่มีอะไรก็ปล่อย
เอ่อเราเปิดวันที่ห้าเนาะพรุ่งนี้หยุดนะคะเปิดอีกทีวันที่ห้าเดี๋ยวรอฟังข่าวอีกทีว่าจะยังไงต่อ แต่ตามตารางคือวันที่ห้าเรา มีตักบาตรใช่ไหมคะ ถ้าได้เปิดอย่าลืมเตรียมของมาใส่บาตรกันด้วยเนาะทำบุญบ้าง ถ้าได้เปิด ถ้าไม่ได้เปิดก็เตรียมตัวเรียนออนไลน์
โอ้
นะคะดังนั้นให้ระวังตัวเองเอาไว้
หมดแล้ว
เพราะว่าช่วงนี้แหละเขาเดินทางกันเยอะนะ โอเคอาจารย์แม่ไม่มีอะไรอาจารย์พ่อมีอะไรไหมคะ
อ้าวหัวหน้าเผ่านี่